สวัสดีครับ ผมณัฐเทพ วีสุคนนะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องการหักเหของแสงนะครับ ซึ่งแสงมีสมบัติการหักเหเหมือนคลื่นปกติทั่วไปเลยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนหนึ่งคือเลเซอร์นะครับไว้เป็นที่กำเนิดแสงครับ สองคือกระดาษไว้ใช้วัดมุมต่างๆนะครับ ว่ามีขนาดเท่าไหร่บ้าง สามที่สำคัญเลยนะครับ คือ แท่งสี่เหลี่ยมไว้ใช้ในการหักเหครับ จากนั้นเราจะมาวัดมุมตกกระทบว่ามีขนาดเท่าไหร่ก่อนที่จะทำการ ส่องลำแสงเข้าไปนะครับ ใช้ครึ่งวงกลมในการวัดนะครับ จากมุมนี้เราจะเห็นว่าได้ขนาด ห้าสิบห้า องศาครับ จากนั้นเราจะทำการส่องลำแสงเข้าไปนะครับ ขอปิดไฟด้วยครับ เราจะวางแท่งสี่เหลี่ยมไว้ตรงกลางเพื่อเป็นที่หักเหนะครับ จากนั้นส่องลำแสงเข้าไป ก็จะเห็นปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับ โดยเมื่อลำแสงส่องเข้าไปในแท่งปริซึม ความหนาแน่นน้อยไปยังความหนาแน่นมาก ทำให้เส้นลำแสงเบนเข้าหาเส้นปกติ จากนั้นเมื่อลำแสงเบนเมื่อลำแสงออกจากแท่งปริซึม ความหนาแน่นมากไปยังความหนาแน่นน้อย ทำให้ลำแสงเบนออกจากเส้นปกตินะครับ ดังที่เห็นครับ จากนั้นเราจะมาวัดมุมที่ลำแสงออกจากแท่งปริซึมนะครับ ว่ามีขนาดเท่ากับมุมที่เข้ามาหรือเปล่า อ่าที่เห็นนะครับ ได้ขนาด ห้าสิบห้า องศาเท่ากันครับ จากนั้นลองมาวัดมุมหักเหครับ ว่ามุมหักเหที่เข้าไปนั้นมีขนาดเล็กกว่ามุมตกกระทบจริงหรือไม่ ว่าขนาดได้ สามสิบห้า องศาครับ แสดงว่ามุมตกกระทบใหญ่กว่ามุมหักเหนะครับ จากนั้นเราจะลองเปลี่ยนมุมตกกระทบดูครับ ว่าว่าขนาดต่างๆจะเป็นอย่างไรนะครับ โดยครั้งนี้เราจะใช้มุมตกกระทบที่ ยี่สิบ องศา อ่าปิด อ่าวางแท่งปริซึมไม่เหมือนเดิมนะครับ อ่าเชิญปิดไฟครับ จากนั้นส่องลำแสง จะได้ผลการทดลองเช่นเดิมเลยนะครับ เห็นลำแสงเบนเข้าและเบนออกจากเส้นปกติ จากนั้นลองเปลี่ยนอีกมุมหนึ่งครับ มุมตกกระทบ สี่สิบห้า องศา ได้ผลการทดลองเช่นกันนะครับ เบนเข้าและเบนออกเหมือนกัน อ่า คราวนี้เราจะมาลองคำนวณ มุมตกกระทบและมุมหักเหของแต่ละการทดลองนะครับ โดยตามกฎของสเนลแล้ว n จะเท่ากับ sin เซตาหนึ่งส่วน sin เซตาสอง สำหรับการทดลองที่หนึ่งนี้ มุมตกกระทบเท่ากับ ห้าสิบห้า องศา มุมหักเหเท่ากับ สามสิบห้า องศา เมื่อเรานำมาคำนวณแล้วจะได้ n เท่ากับดังนี้นะครับ อ่า คำนวณเลยนะครับ ไซน์ห้าสิบห้า องศา หารด้วย ไซน์สามสิบห้า องศา จะได้ค่าประมาณ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ อ่า เขียนไปแล้ว หนึ่งจุดสี่สอง ครับ จากนั้นการทดลองที่สอง มุมตกกระทบเท่ากับ ยี่สิบ องศา มุมหักเหเท่ากับ สิบสี่ องศา เราจะมาคำนวณค่า n เหมือนเดิมนะครับ ไซน์ยี่สิบ องศา หารด้วย ไซน์สิบสี่ องศา จะได้ค่ามาเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับ ค่าประมาณ รูทสองครับ ได้ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับ จากนั้นการทดลองที่สาม มุมตกกระทบเท่ากับ สี่สิบห้า องศา และมุมหักเหเท่ากับ สามสิบ องศา เราจะมาคำนวณเช่นเดิมนะครับ ค่า n โดยที่ อ่า ไซน์สี่สิบห้า องศา หารด้วย ไซน์สามสิบ องศา จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับ เท่ากัน อ่า ผลการทดลองครั้งนี้นะครับ จะสรุปได้ว่าในตัวกลางใดตัวกลางหนึ่งชนิดเดียวกันนะครับ ค่าดัชนีหักเหจะมีค่าเท่ากันเสมอ เป็นไปตามกฎของสเนลนะครับ ครับ สำหรับการทดลองครั้งนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมดนุพลชเวงกิจสกลครับ
ผมกฤตเมธโลหะจินดาครับ วันนี้ทำการทดลองเรื่องการเลี้ยวเบนของแสงนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีหม้อแปลงไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ครับ มีกล่องแสง มีสลิตเดี่ยว แล้วก็มีแผ่นกรองแสงสีแดงครับ
โดยที่วิธีการทดลองจะมีดังนี้นะครับ หนึ่ง เราก็จะต่อเพื่อให้หลอดไฟสามารถให้แสงออกมาได้นะครับ สอง เราก็จะนำแผ่นกรองแสงสีแดงเนี่ยมาวางไว้ข้างหน้า เพื่อให้แสงที่ออกมามีเฉพาะแสงสีแดงอย่างเดียวนะครับ ต่อมาเราก็จะปิดไฟนะครับ เพื่อให้ เห็นแสงได้อย่างชัดเจนนะครับ ต่อมาเราจะเดินเครื่องเพื่อให้มีแสงออกมานะครับ ต่อมาผู้เราจะให้ผู้ทดลองเนี่ยมองผ่าน สลิตเดี่ยว ห้าสิบ ไมโครเมตร และมองไปที่กลางหลอดไฟให้พอดีนะครับ ต่อมาก็จะ มองไปที่ หนึ่งร้อย ไมโครเมตรนะครับ และ สองร้อย ไมโครเมตร สี่ร้อย ไมโครเมตร ตามลำดับนะครับ ผลการทดลองที่ได้เนี่ย เราจะเห็นเป็น แถบสว่างและแถบมืด สลับกันไป โดยที่ตรงกลางจะเป็นแถบสว่าง ซึ่งจะเป็นแถบสว่างที่มีความสว่างมากที่สุด และเข้มที่สุดนะครับ และยิ่งเมื่อเราเพิ่ม ความกว้างของช่องสลิตเดี่ยวเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นไปเนี่ย แถบสว่างตรงกลางเนี่ยก็จะมี แถบสว่างตรงกลางก็จะสั้นลงไปอีกนะครับ ครับทั้งหมดเนี่ยเป็นการ บอกให้เรารู้ว่าแสงอ่ะมีการเลี้ยวมีสมบัติการเลี้ยวเบนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายภคินอัศวไพฑูรย์เสิร์ชครับ
สวัสดีครับ ผมนายพีธนัทเอื้อสมิทครับ
ครับ วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องเกี่ยวกับการแทรกสอดของแสงนะครับ ซึ่งจากการศึกษาที่ผ่านมาทำให้เราพบว่าเสียงที่มาจากแหล่งกำเนิดอาพันธ์เดียวกัน จะทำให้จะมีการแทรกสอดนะครับ โดยจะได้ยินเสียงดังค่อยสลับกันไป ในวันนี้เราจะมาดูว่าแสงนั้นจะมีการแทรกสอดหรือไม่ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ
เริ่มต้นจากหม้อแปลงกระแสไฟฟ้าครับ กล่องแสง ตามด้วยแผ่นกรองแสงสีแดงครับ แล้วก็สลิตคู่ที่มีช่องขนาด ห้าสิบ ไมครอน หนึ่งร้อย ไมครอน สองร้อยห้าสิบ ไมครอน แล้วก็ ห้าร้อย ไมครอนครับ จากนี้ไปจะเป็นการทดลองนะครับ ช่วยปิดไฟด้วยครับ เริ่มต้นจากเปิดหม้อแปลงกระแสไฟฟ้าครับ แล้วนำแผ่นกรองแสงสีแดงมาคั่นไว้ จากนั้นเราจะให้ผู้ทดลอง มองผ่านช่องที่มีขนาด ห้าสิบ ไมครอนครับ แล้วก็ไล่ไป หนึ่งร้อย ไมครอน สองร้อยห้าสิบ ไมครอน แล้วก็ ห้าร้อย ไมครอน ตามลำดับครับ เราจะเห็นการแตกต่างครับ เปิดไฟด้วยครับ
ครับจากการทดลองนี้เราพบว่า แสงเมื่อเดินผ่านช่องสลิตคู่นะครับ จะทำให้ มีแถบมืดแถบสว่างแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับ ระยะห่างระหว่างช่องของสลิตคู่นั้นครับผมทำนองเดียวกับ เสียงนะครับ การได้ยินเสียงของเรา ซึ่งจะได้ยินเป็นเสียงดังและค่อยสลับกันไป การทดลองนี้เราสามารถสรุปได้ว่าแสงนั้นมีการแทรกสอด ซึ่งเป็นสมบัติอย่างหนึ่งของคลื่นด้วยนะครับผมครับขอบคุณครับ
ดีครับ ผมนนท์พึกษ์สิริมห้าศูนย์เจ็ดเลขที่สามครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อทีมวิเชษฐ์เฟืองใหญ่นะครับมห้าศูนย์เจ็ดเลขที่สามสิบแปด
วันนี้เนี่ยเราจะมาสาธิตกิจกรรมที่ สิบเอ็ดจุดสอง ในการหาความสัมพันธ์ระหว่างระยะภาพ ระยะวัตถุและระยะโฟกัสของเลนส์นูนนะครับ ซึ่งมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกคือหม้อแปลง แล้วก็กล่องไฟ อันนี้เป็นชุดอุปกรณ์เลนส์นูน ซึ่งประกอบด้วยเลนส์นูนและฉากรับภาพ ส่วนอันนี้เป็นไม้เมตร ไม้เมตรคือของที่เราทำขึ้นมาเพื่อว่าให้จะได้วัดระยะภาพ กับระยะวัตถุเนี่ยได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตอนที่หนึ่งก็คือหาโฟกัสของเลนส์นูน
ครับ นี่ก็คือตอนเป็นการทดลองตอนที่หนึ่งนะครับ เพื่อหาความยาวของจุดโฟกัส ซึ่งจุดโฟกัสเนี่ยก็คือจุดที่แสงเนี่ยมารวมกันเพื่อให้เป็นจุดที่แสงสว่างที่สุด ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็คือจุดที่ทำให้เกิดภาพที่คมชัดที่สุดนะครับของเลนส์นูน ซึ่งเราจะทำการทดลองกันเลยนะครับ โดยการนำฉาก นำเอาเลนส์นูนเนี่ยอยู่อยู่ริมสุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนฉากเข้ามา ซึ่งจุดไหนที่ทำให้ภาพเนี่ยเกิดชัดที่สุดเนี่ย จุดนั้นนะครับจะเป็นจุดโฟกัส เห็นภาพไหมครับค่อยๆนะอ่าเริ่มเริ่มชัดแล้ว อ่า อ่า นี่แหละ จุดตรงเนี้ย ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้เกิดภาพชัดที่สุด ซึ่งมีค่าประมาณ เก้า มีค่าอยู่ที่ เก้าจุดห้า เซนติเมตร ซึ่งค่าเนี่ยคือค่าของความยาวโฟกัส ซึ่งค่าค่าเนี่ยจะนำไปใช้ในการทดลองในตอนที่สองต่อไปนะครับ
มาสู่การทดลองในตอนที่สองกันนะครับ จากตอนที่หนึ่งเราหาได้แล้วว่าระยะโฟกัสของเลนส์นูนก็คือ เก้าจุดห้า เซนติเมตร ในตอนที่สองเราจะมาหาความสัมพันธ์ระหว่างระยะวัตถุระยะภาพและก็ระยะโฟกัส โดยเราจะทดลองโดยการเปิดแหล่งกำเนิดไฟนะครับ และ เราจะตั้งเลนส์นูนไว้ที่ สิบ เซนติเมตร ซึ่งเลยจากระยะโฟกัสมาเล็กน้อย สิบ เซนติเมตรนะครับ จากนั้นเราจะปรับฉากรับภาพให้รับภาพหลอดไฟที่มีความชัดเจนที่สุด ซึ่งภาพที่ชัดเจน และเราจะบันทึกผลลงในตาราง เป็นระยะวัตถุและระยะภาพ เราทำการทดลองเช่นนี้ ห้า ครั้ง โดยปรับระยะเลนส์และปรับฉากตามไปเรื่อยๆ เพื่อให้หาภาพที่ชัดที่สุด เพื่อนำมาสู่ระยะภาพและระยะวัตถุ ซึ่งเราทำการทดลอง ห้า ตอนเนี่ย เราจะได้ผลการทดลองอย่างเช่นในตารางนะครับ อย่างนี้เลยเราจะเราทำการขยับเลนส์ไปที่ระยะ สิบ เซนติเมตร สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า และ สามสิบ นะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็หาระยะภาพออกมาได้ดังนี้ ซึ่งระยะ S ก็คือนี่คือหลอดไฟและนี่คือ lens ระยะ S คือตรงนี้ ส่วนจาก lens ไปถึงฉากรับภาพคือระยะ S dash เราจะใช้สัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ และต่อมาเนี่ยเรานำข้อมูลจากสองคอลัมน์นี้มาใส่หนึ่งแล้วก็ส่วนมันเข้าไป เราก็จะได้ทศนิยมดังนี้ แต่ทศนิยมที่เราใช้เนี่ยจะเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เนื่องจากว่าการหารเนี่ย มันเป็นทศนิยมที่ไม่ลงตัว แล้วเราจะต้องทำการปัดขึ้นมาให้เป็นสองตำแหน่งเพื่อนำไปพลอตกราฟนะครับ ซึ่งมาดูทางด้านนี้นะครับว่ากราฟที่ได้เนี่ย จะเห็นว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กราฟที่ได้เนี่ยมันไม่เป็นเส้นตรงเสียทีเดียว ทีนี้เราก็จะต้องหาแนวโน้มของกราฟที่เป็นเส้นตรงให้ได้เพื่อหาความชัน และเพื่อหาความสัมพันธ์ออกมา กราฟเส้นตรงที่เราได้จะเป็นเส้นนี้ครับ เป็นลักษณะกราฟเส้นนี้ ซึ่งเมื่อเราลากจากจุดหนึ่งไปจนถึงจุดไปจนถึงจุดห้าซึ่งเป็นผลของการทดลอง เราลองต่อกราฟ ขึ้นไปจนถึงแกน y และแกน x โดยที่แกน x เนี่ยจะเป็นระยะหนึ่งส่วน s dash ก็คือหนึ่งส่วนระยะภาพ ส่วนแกน y เนี่ยจะเป็นหนึ่งส่วน s ก็คือหนึ่งส่วนด้วยระยะวัตถุมีหน่วยเป็นเซนติเมตรทั้งคู่ เราจะได้กราฟเส้นนี้ออกมา ซึ่ง เมื่อเราลากไปตัดกับแกน x แกน x และแกน y แล้วเนี่ย จุดตัดเนี่ยก็จะได้เป็นจุดประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้า เท่ากันทั้งสองทั้งสองแกนทั้งแกน x และแกน y ซึ่งเราจะได้เป็นเศษส่วนออกมาคือหนึ่งส่วน เก้าจุดห้า ซึ่งตรงกับระยะหนึ่งส่วนโฟกัส เราจะหาความสัมพันธ์ของสามอย่างนี้ได้จากสมการมาตรฐานของกราฟเส้นตรง ก็คือสมการมาตรฐานของกราฟเส้นตรงก็คือ y นะครับเท่ากับ ax แล้วบวกด้วย b โดยที่ y ก็คือค่า y และ x ก็คือค่า x ส่วน a เนี่ยจะเป็นความชันและ b คือจุดตัดแกน y เราจะได้ y จากกราฟ จากกราฟเนี่ยค่า y เนี่ยก็คือหนึ่งส่วน s เราแทนหนึ่งส่วน s ลงไป a ความชันเนี่ยเราหาความชันจากกราฟนี้ได้ความชันเท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราแทนลบหนึ่งลงไป ส่วน x เป็นค่าของหนึ่งส่วน s dash เราแทนหนึ่งส่วน s dash ลงไปในสมการ และบวกด้วยจุดตัดแกน y ก็คือหนึ่งส่วน f เราได้สมการนี้ออกมา เราจะแจกแจงหนึ่งลบหนึ่งเข้าไปก็จะได้หนึ่งส่วน s เท่ากับลบหนึ่งส่วน s dash บวกหนึ่งส่วน f นะครับ จากนั้นเราบวกหนึ่งส่วน s dash ทั้งสองข้างก็เป็นหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วน s dash เท่ากับหนึ่งส่วน f เราก็จะได้ที่มาของสูตรการหาระยะภาพระยะวัตถุและระยะโฟกัส และนี่คือที่มาของสูตรโดยการใช้การทดลองเลื่อนระยะภาพและระยะวัตถุเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้ข้อสรุปออกมาเป็นสูตรอย่างที่ได้มีการพิสูจน์เป็นอย่างเลขาคณิตในหนังสือไว้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูวัฒน์จงจักรพันธ์ม ห้าศูนย์เจ็ด เลขที่ ยี่สิบเจ็ด
สวัสดีครับ ผมนายสุภาชาติ ชยวัฒโท มห้าศูนย์เจ็ด เลขที่ สี่สิบสี่ ครับ
วันนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองเรื่องกล้องจุลทรรศน์และกล้องโทรทรรศน์นะครับ วัสดุและอุปกรณ์ที่จะใช้ก็คือเราต้องมีแหล่งกำเนิดไฟซึ่งก็คือกล่องไฟก่อนนะครับ ซึ่งต่อกับแหล่งจำจำหน่ายไฟขนาด สิบสอง โวลต์ แล้วก็ต้องมีเลนส์สองตัวซึ่งเป็นเลนส์ ที่จะทำเหมือนเป็นเลนส์ใกล้วัตถุกับเลนส์ใกล้ตาของ กล้องจุลทรรศน์นะครับ ก็คือ ในขั้นแรกเลยเราก็ต้อง จัดอุปกรณ์ สำหรับกล้องจุลทรรศน์นะครับ ก็คือ ในการทดลองเขียนไว้ว่าให้วางวัตถุซึ่งเราใช้เป็นลูกศรตั้งขึ้นนะครับ ให้ห่างจากความยาวโฟกัสเล็กน้อย ซึ่งในความหมายของเขาก็คือให้อยู่ในระยะ F ถึง สอง เอฟ นะครับ ก็จะทำให้เกิด ภาพจริงหัวกลับนะครับ ที่หลังเลนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพจริงหัวกลับที่หลังเลนกันครับ นี่นะครับก็คือจะเป็น ภาพจริงหัวกลับที่เกิดจากหลังเลน ซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่าลูกศรเดิมนะครับ ก็คือ นี่จะเป็นลูกศรหัวลูกศรชี้ลงนะครับ ต่อมาถ้าเกิดเป็นกล้องจุลทรรศน์นะครับ ขยายเท่านี้ก็คงจะไม่พอนะครับ คือก็จะมี เลนนูนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะมาวางต่อ จากตรงนี้อีก ซึ่งภาพจริงหัวกลับตรงนี้จะทำหน้าที่เป็นเสมือน วัตถุของเลนตัวต่อไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิด เราต้องการจะได้ภาพเสมือน ซึ่งเป็นภาพที่ตาคนเรามองเห็นนะครับ ก็คือเราต้องวัตถุวางวัตถุให้ใกล้ วัตถุตัวนี้จะต้องอยู่ห่างจากเลนตัวนี้น้อยกว่าระยะความยาวโฟกัสของเลนตัวนี้นะครับ และนี่ครับเราก็จะได้ภาพเสมือนหัวกลับนะครับ ซึ่งได้จากการ ที่มีเลนนูนอีกตัวหนึ่งช่วย ช่วยทำให้เกิดเป็นภาพเสมือนหัวกลับครับทำให้เราสามารถมองเห็นได้ นี่เราใช้ฉากรับมาหรือถ้าเกิดในกล้องจุลทรรศน์ตรงนี้ก็จะไม่มีฉากรับก็จะเป็นตาของผู้สังเกตที่จะมองเห็นแทนครับ
สำหรับในส่วนของกล้องโทรทัศน์นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้คือราง lens นะครับราง lens จะใช้เป็นเปรียบเสมือนลำกล้องของกล้องโทรทัศน์นะครับ และสำหรับในการลำดับ lens สำหรับกล้องโทรทัศน์นะครับ จะเริ่มจาก lens ใกล้วัตถุนะครับ ซึ่งเป็น lens ที่มีความยาวโฟกัสมากครับ ตามมาด้วย lens ใกล้ตานะครับ ซึ่งเป็น lens ที่มีความยาวโฟกัสน้อยครับ สมมุติว่าผมจะทำการมองวัตถุที่มี ระยะห่างอยู่ไกลนะครับ ผมจะเริ่มจากการ ตรึง lens ใกล้ตาให้ไม่ขยับนะครับ แล้วก็ทำการขยับ lens ใกล้วัตถุ เพื่อหาระยะภาพที่ชัดที่สุดครับ ก็จะได้ระยะประมาณนี้นะครับ ซึ่งคือระยะห่างของ lens ทั้งสองจะอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนติเมตรนะครับ เพื่อจะได้ค่าของภาพที่ชัดที่สุดนะครับ ก็จะสอดคล้องกับหลักการของกล้องโทรทัศน์นะครับ คือกล้องโทรทัศน์เป็นกล้องที่เราใช้สำหรับส่องดูสิ่งที่อยู่ห่างไกลจากเรานะครับ เช่นดาว ซึ่งระยะห่างของวัตถุนะครับ จะมีความยาวมากกว่า สอง เท่าของความยาวโฟกัสของ lens ใกล้วัตถุนะครับ ดังนั้นเมื่อแสงเคลื่อนที่เข้ามาใน lens ใกล้วัตถุนะครับ ก็จะไปตัดกับจุดโฟกัสของ lens ใกล้วัตถุนะครับ และจากที่เราได้กล่าวมาแล้วว่า ระยะห่างของ lens ทั้งสองมีค่าประมาณ สิบ เซนติเมตรนะครับ ซึ่งจะเท่ากับความยาวโฟกัสของ lens ใกล้วัตถุและ lens ใกล้ตารวมกันพอดีนะครับ ส่งผลให้ภาพที่ตกลงมาจะอยู่ในช่วงของความยาวโฟกัสของ lens ใกล้ตานะครับทำให้เกิดภาพเป็นภาพจริงหัวกลับมีขนาดเล็กกว่าวัตถุนะครับ ซึ่งภาพนี้ก็จะทำหน้าที่เสมือนเป็นวัตถุ ส่งผลให้เรามองเห็นเป็นภาพเสมือน ซึ่งมี ขนาดใหญ่กว่าวัตถุเป็นหัวกลับนะครับ ด้วยเราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือการหลักการทำงานของกล้องจุลทรรศน์และกล้องโทรทัศน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมน้องวิเตอร์สากูลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าห้องเจ็ดเลขที่สามสิบหกนะครับวันนี้ผมจะมาทำการทดลองการหาความยาวคลื่นด้วยแผ่น grating นะครับ แผ่น grating เนี่ยเป็นแผ่นที่ข้างในเนี่ยมีเส้นจำนวนมากนะฮะทำให้เกิดเป็นหลายๆช่องนะครับเช่นดังภาพนี้นะฮะสมมตินี่เป็นแผ่น grating นะครับแผ่น grating เนี่ยจะมีช่องอย่างนี้นะฮะหลายๆช่องนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ย แผ่น grating เนี่ยเขียนไว้ว่า เจ็ดพันห้าร้อย เส้นต่อนิ้วนะฮะในหนึ่งนิ้วมี เจ็ดพันห้าร้อย เส้นในหนึ่งเซนก็มี สามพัน เส้นนะครับเพราะแผ่น grating นี้มี สามพัน เส้นต่อเซนติเมตรนะครับ อ่าการทดลองอ่าเพราะฉะนั้นพอมีหลายช่องแล้วนะฮะก็ทำให้เกิดการแทรกสอดกันนั่นเองครับแล้วก็เลยจะเห็นเป็น node antinode แต่ในที่นี้แสงที่เราจะให้ใช้เนี่ยเป็นแสงสีขาวทำแสงสีขาวนะประกอบด้วยจากสามแสงคือ red green และ blue แดงเขียวน้ำเงินนะครับผสมกันได้แสงสีขาวเพราะฉะนั้นแผ่น grating เนี่ยจะสามารถแยกสีของแสงออกมาได้นะครับ การทดลองตอนที่หนึ่ง ทำโดยการมีมีอุปกรณ์ดังนี้ก่อนนะฮะมีอุปกรณ์หนึ่งหม้อแปลงไฟนะครับสองกล่องแสง สามไม้เมตรนะครับ ไม้บรรทัด เลเซอร์ไดโอดนะครับ clamp ครับแล้วก็แผ่น grating นั่นเองนะครับ การทดลองตอนที่หนึ่งเนี่ยเราจัดอุปกรณ์อย่างนี้ฮะเอากล่องแสงเนี่ยวางไว้ที่ระยะห้าสิบเซนติเมตรของไม้เมตรนะครับแล้วต่อเข้ากับหม้อแปลงไฟ จากนั้นเปิดหม้อแปลงไฟนะครับ แล้วเราก็มายืนอยู่ด้านหน้ากล่องกล่องครับ เรามายืนอยู่ด้านหน้ากล่องไฟนะครับแล้วเราก็มองเข้าไปนะครับจะเห็นแถบสีม่วงขาวเขียวเหลืองแสดแดงเหมือนสีรุ้งตรงนี้นะฮะเป็น antinode ที่หนึ่งเนี่ยผมเห็นที่ระยะประมาณหกสีเขียวผมเห็นที่ระยะประมาณหกสิบสี่เซนติเมตรนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะคำนวณแสงสีเขียวให้ดูนะฮะแต่หกสิบสี่เซนติเมตรของไม้บรรทัดนั้นก็คือ สิบสี่เซนติเมตรจากระยะ antinode ที่ศูนย์นะครับ เราก็ใช้สูตรธรรมดานะฮะ d d sin theta เท่ากับ n lambda นะครับ ในการทดลองตอนที่หนึ่งผมบอกว่าแสงสีเขียวนะฮะมีระยะ สิบสี่เซนติเมตรและตัวผมห่างจากกล่องห่างจากแหล่งกำเนิดแสง แปดสิบห้าเซนติเมตรเราต้องหามุมไซน์เซตาตรงนี้เพื่อไปใส่ในสูตร d sin theta เท่า n lambda นะครับ เราก็เลยใช้แท็ก arc มุม arc tan สิบสี่ส่วนแปดสิบห้านะครับข้างจากที่หลังข้างชิดนะฮะได้มุม เก้าจุดสี่ องศานะครับ จากสูตร d sin theta เท่ากับ n lambda นะฮะในที่นี้เป็น antinode ที่หนึ่งเพราะฉะนั้นผมจะเห็น n เนี่ยเป็นหนึ่งนะครับ lambda d นั้นก็คือระยะห่างระหว่างช่องสองช่องซึ่งในที่ผมบอกไว้แล้วว่ามี สามพัน ช่อง สามพัน ช่องต่อเซนติเมตร ก็คือในหนึ่งเซนติเมตรนะฮะสิบกำลังลบสองเมตรจะมี สามพัน ช่องนะครับคูณด้วยไซน์เซตาไซน์เซตาไซน์ของมุม เก้าจุดสี่องศา นะครับเท่ากับ n lambda n หนึ่งนั้น lambda เนี่ย lambda ออกมาเท่ากับของผมคำนวณไปแล้วนะครับคือห้าร้อยสี่สิบสี่ นาโนเมตร ห้าร้อยสี่สิบสี่นาโนเมตรเนี่ยผมว่าเป็นแบบแสงสีเขียวนะฮะเรามาดูกัน แสงสีเขียวคือช่วง ห้าร้อยถึงห้าร้อยเจ็ดสิบ นาโนเมตรเพราะฉะนั้นห้าร้อยสี่ก็เป็นแสงสีเขียวนะครับ การทดลองตอนที่สองครับการทดลองตอนที่สองนั้นเราจะเปลี่ยนจากแหล่งกำเนิดแสงอันนี้เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เป็นเลเซอร์ไดโอดแทนนะฮะ การทดลองทำอย่างนี้ครับ ผมจะใช้แผ่น grating กับ clamp นะฮะวางไว้ด้วยกันนะครับ อ่ะให้ clamp ยึดไว้นะครับ clamp ผมจะตั้งให้มันสูงจากพื้นประมาณ สามสิบเซนติเมตรอ่าแผ่น grating สูงจากพื้นประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับ จากนั้นผมจะฉายแสงเลเซอร์ ลงไปนะครับอ่าเดี๋ยวตากล้องเข้ามานี่เลยครับ แสงเลเซอร์นะฮะ เห็นเพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับเห็นไหมฮะเป็นจุด antinode ที่ศูนย์นะครับจุดนี้คือจุด antinode ที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะวัดระยะนะครับ ประมาณ หกจุดสอง หก หกจุดสอง เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ สามสิบ เซน ตรงนี้ หกจุดสอง เซนติเมตร เห็น antinode ที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นจากสูตร d sin เซตานะครับ เท่ากับ n lambda นะครับ d ในที่นี้ก็คือ สิบกำลังลบสองส่วน สามพัน เช่นเดิมนะครับ สามพัน ช่องต่อเซนติเมตรนะครับ คูณด้วยไซน์เซตาคือไซน์ของมุม มุม arc tan นะฮะ อ่า มุม arc tan arc tan หกจุดสอง ส่วน สามสิบ นั่นเองนะครับ อ่า มุมเนี้ยมันเท่ากับ สิบสี่ องศานะครับ ไซน์ สิบสี่ องศาจะเท่ากับ lambda ถูกไหมครับ เพราะ n เป็นหนึ่งนะครับ lambda ออกมาแล้วเนี่ยคือ หกร้อยห้าสิบเจ็ด นาโนเมตรนะครับ คำนวณออกมาแล้วคือ หกร้อยห้าสิบเจ็ด นาโนเมตร เรามาดูกันนะฮะ ต่อมาเรามาดูที่กระดานนะครับ หกร้อยห้าสิบเจ็ด นาโนเมตร เป็นอยู่ในช่วงแสงสีแดงนะครับ หกร้อยห้าสิบเจ็ด นาโนเมตร อยู่ช่วงแสงสีแดง และเลเซอร์นี้ก็มีสีแดง นี่เป็นการหาความยาวคลื่นแสงด้วยแผ่น grating ครับ ขอบคุณครับ
ไปคือจะให้ นำเลนนูนมานะครับ มาใส่แทนที่
นั้นจะมีการแทรกสอดของ เอาใหม่ใหม่ใหม่
ที่
นั้นเราใช้ฉัตร
ใส่ใส่แทนที่ตรงนี้
นายพระคินอัศวะไพฑูรย์เสริฐนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปีธนัทเอสมิธครับ
วันนี้เราจะมา
เดี๋ยวที่ ต่อเลย
หม้อแปลง เอ่อ ต่ำใช่ไหมอืม
ทำไปด้วยกล่องเสียงครับเอ้ยกล่องแสง